สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง เอาใหม่ไหมเนี่ย ทำไมมัน รีแลกซ์อย่างนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง เมวิภาวดีรหัสวันนี้ก็มาอยู่กับโทรศัพท์ของพี่นะ ก็ไม่ใช่ของพี่สาวเรานะคะ ก็เป็นของ เฟนของพี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโทรศัพท์ของพี่ม่อนนะคะ ของพี่ม่อนก็จะหน้าตาไม่เหมือนเรานิดนึงนะแต่ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเราก็จะพามา ส่อง Lazada นะคะว่า Lazada ของพี่เขาพี่เขาจะสั่งอะไรมามาบ้างนะ แล้วก็จะพามาส่องนะคะ นะทุกคนเห็นไหม Lazada Lazada หรือ Shopee นะ Shopee เหรอช้อปปิ้งอ๋อคุณพี่นะกดเข้าไปเลยทุกคน เราต้องซุบซิบซุบซิบนิดนึงนะทุกคนนะ ตอนนี้พอพอดีว่า พี่เขาพากันนอนอยู่นะ พี่พิมพ์ก็ไปทำงานนะคะ พี่ม่อนก็อยู่อยู่นะคะ ทุกคนนะ อย่าเข้าใจผิดนะพี่เบสนะ คือจริงๆอ่ะ พี่ม่อนกับพี่พิมพ์เป็นแฟนกันไม่ใช่พี่ม่อนกับเรานะพี่เมย์ไอพี่ พี่เบส นะ ถ้าพี่เข้าใจผิดนี่เป็นเรื่องนะคะ พี่เบสนะ เรากับพี่ของเราอ่ะ ไม่ได้เป็นอะไรกัน เราจะเป็นแค่ได้แค่ก็แค่พี่น้องนะคะ อ่ะ มาดูกัน ให้เราจากนั้นให้เรากดคำว่ามาที่ อ่ารถเข็นนะคะ เห็นปะนี่แหละ นี่แหละ อ่ะ กดไปเลย มียี่สิบสามเลยเหรอทุกคนเฮ้ย ชอบเปย์เราใช่ไหม นะพี่ม่อน พี่ม่อนก็ให้เงินเดือนประมาณ เอ่อ อะไรเนี่ย อ่า ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะรอให้มัน ไอ้นี่ออกก่อนนะ เฮ้ยทุกคนเหมือนเขาเหมือนพี่ม่อนเขาจะ ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะเออแป๊บเดียวนะ ก็จะมีรายการหนึ่งก็จะเป็นลำโพงกับอะไรอะ ผู้ชายผู้ชาย โซ่ เหล็ก ไทเทเนียมอ๋อ ก็จะเป็นเครื่องประดับเลย นั่นเองนะคะ เฮ้ย ซื้อต่างหูให้ใครด่ะ ต่างหูให้ใครอะทุกคน ต่างหูให้พี่พิมพ์เหรอ พี่พิมพ์ชอบนะ เป็นพวกสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นของเขา อันนี้ก็จะเป็นของพี่เขาอะ นี่ทุกคน นี่นะ ก็จะเป็นของพี่เขานะ ซื้อก็จะมาประมาณสองอันนะคะ ทุกคน อ่า นี่แล้วก็โอ้ย โอ้ย เขารักแฟนมากขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน เขาจึงยอมซื้อสร้อย นะคะคือว่าคือว่า สร้อยหรือจี้จี้สร้อยคออะไรเงี้ยทุกคน สำหรับคนรักแฟนอะทุกคนดูสิ เห็นเปล่าอุ้ยเกินไป เกินปุยมุยแล้วทุกคนนาฬิกาก็ให้ใครอ่ะ ให้ตัวเองหรือให้แฟนอ่ะอ๋อซื้อสองนะคะแปลว่าจะให้พี่พิมพ์ด้วยนะให้พี่สาวของเมย์ด้วยนะคะทุกคนนะ อ่ะทุกคนมาดูสิโอ้โหซื้อรองเท้าให้ด้วยมีจะมันก็จะเป็นรองเท้าของผู้หญิงนะคะทุกคนนะ นี่ก็อยู่ประมาณมุมนี้เลย อันนี้แล้วก็ไอ้นี่นะเหลือหกชิ้นนะคะ อุ๊ยเขาเขาใส่เปย์ยังเลยทุกคน ใส่เปย์ยังเลยอ่ะพี่ม่อนเอ้ยแล้วก็พี่เขาเหมือนจะซื้อ ไอ้เนี่ยเป็นของตัวเองด้วยนะนี่รองเท้านี่นะคะทุกคนนะ เอ้ยอะไรนี่หูฟัง gaming หูฟังเร่งหูฟังเล่นเกมหรือว่าหูฟังหูฟังก็ต้องเวลาพูดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีคีย์บอร์ดด้วยทุกคน คอมพิวเตอร์ นะคะครบชุดไปเลยนะเพราะว่าคอมพิวเตอร์ของพี่เขาเรายืม stream เกม Free Fire ไปแล้วประมาณสามเดือนที่แล้วนะทุกคนนะ stream เกมทำแอปฟ้านะทุกคนนะ แอปฟ้านั่นแหละเราไม่บอกนะแอปฟ้านะคะ นะ เมื่อสองสามเดือนที่แล้วอ่ะเราใช้คอมพิวเตอร์พี่เขาพังอ่ะไอ้นี่นี่นี่ทุกคน คือคอมพิวเตอร์ไอ้เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เลยนี่เลยนี่เลยนะคะ นะโอ้ทุกคนเราก็มีกระเป๋าซื้อกระเป๋าให้พี่พิมพ์ด้วยทุกคนเวลาอันหนึ่งก็สีเทานะเจ็ดสิบสองบาทนะคะ นี่ก็จะเป็นไดร์เป่าผม Free Fire Free Fire มาแต่ไหนอะ ไดร์เป่าผมเอ้ยทุกคนเราก็จะมีเสื้อ เสื้อด้วยนะคะทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะคะที่เราพามาส่องนะ ว่าโทรศัพท์พี่เขาเป็นยังไงเอ้ยทุกคนมีเสื้อด้วยเสื้อน่ารักอะนี่ราคาก็ขึ้นอยู่ประมาณหน้าจอนะคะ แล้วเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะทุกคน เอ้ยแปะไอ้นี่ไว้ให้ ราคาที่ลดแล้วประมาณยี่สิบสี่นะคะ วงไว้ให้เลยนะ ซื้อประมาณสองเพราะว่า อีกสี่วันข้างหน้าเราจะพากันไปเที่ยวนะคะมีโทรศัพท์เพราะว่าตัวทุกคนพี่พิมพ์อะโทรศัพท์พี่พิมพ์ตกน้ำนะก็เลยพังนะคะเขาก็ มีเงินอยู่อุ้ยพี่พี่ม่อนขอบคุณค่ะซื้อให้เมย์ด้วยนะคะ โทรศัพท์เมย์มัน stream เกมไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก คนดูก็ยังน้อยๆนะคะตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงตรงค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่พามาดูนะ ว่าพี่เขาจะซื้ออะไรอีกนะ ทำไมไม่ซื้อไอ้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 รองเท้าไอ้เนี่ย เอาไม่ใช่รองเท้านี่ โลชั่น รองเท้าอะไรเป็นไอ้นี่อะทุกคน เฮ้ย มันเปลี่ยนนะทุกคนดูดิ นี่นี่นี่มันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนรูปอะ ซื้อคอมให้น้องหน่อยก็ได้นะพี่ม่อนนะ อย่างงกค่ะ อย่างงก พี่เขาใกล้จะตื่นแล้วทุกคน เนี่ยก็จะมีอะไรประมาณนี้ อย่าลืมเข้ามาสั่งซื้อกันได้นะคะทุกคนนะ ก็ รถเข็นของเขาพี่เขาก็จะมีไอ้นี่อ่าเอาสองทำไมไม่เอาสองเครื่องไปเลย เออ พี่ม่อนจะงกไปไหนพี่ม่อน เป็นแฟนพี่พิมพ์แล้ว ต้องซื้อไอ้นี่ให้น้องด้วยสิ เออ ให้สองไปเลยทุกคน อ่าเห็นหรือยังทุกคน มันก็จะขึ้นประมาณ บวกสองนะนี่นี่นี่ นะ บวกสองนะคะ แล้วเราก็จะปิดคลิปนะ เรา มีคลิปมาลงแค่นี้นะคะ ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะ เราไม่พร้อม อันนี้เอ้ยนาฬิกาก็ซื้อให้แฟนทุกคน ดูสิไม่ซื้อให้น้องเลยนะ ให้แฟนตัวเองเอาไปบวกอีกเลย กดเบอร์วักเพิ่มนะคะ เพราะว่าเราชอบนาฬิกาแบบนี้นะคะ บลูทูธกันน้ำหรือว่า กีฬานาฬิกาอะไรวะเนี่ย นาฬิกาอะไรวะเนี่ย นะสำหรับคลิปนี้เมย์ก็ต้องพักไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าพี่เขาตื่นมาพี่เขาจะด่านะ ก็ตอนนี้ก็ ประมาณห้าโมง แถวอีสานเนี่ย หนาวแล้วนะ จังหวัดไหนหนาวบ้างขอ คอมเมนต์พูด คุยกันหน่อยนะคะ ไม่ก็ไม่ใช่ว่าติดตามอย่างเดียวไม่ได้นะคะ อยากให้คอมเมนต์อยากให้อะไร รักแบบนี้เออ รักพี่สาวนะ เมย์ก็เป็นคนที่ห่วงพี่สาวได้นะคะทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าจะห่วง จะไม่ห่วงนะ ซื้อให้แฟนนะ ซื้อให้น้องด้วยดิ เออ ทุกคนเนี่ย เออ เขาพี่ม่อนทำไมใจดำจัง <laughs> นะแล้วพี่เบสนะก็ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเมย์ก็จะวางสายไว้ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเมย์ก็จะปิดคลิปไว้แค่นี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อ สวัสดีครับ